สวัสดีครับ วันนี้ผมได้รับของเอ่อจากสะไภ้เกาหลีครับ อาทิตย์ที่แล้วผมสั่งผักไทยครับ เอ่อผักชีผักชีลาวผักบุ้งสะระแหน่ครับเขาบอกว่าอันนี้เท่านั้นตอนนี้ เอ่อผมดีใจมากๆครับ ดีใจมากๆครับเพราะว่าเขาบอกว่าอันนี้ปลอดสารครับอันนี้ ธรรมชาติอันนี้ ตัว ต่อสุขภาพดีมากๆครับ วันนี้บ้านผมไม่มีใครครับ ภรรยาออกไป ทำงานลูกสาวก็ยุ่งลูกชายก็ลูกชายอยู่ที่ต่างกันครับ ในกรุงโซลครับเขาทำงานแล้วครับ ผมเมื่อวานผมทำเวรทำเวรครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ตอนนี้ไปไปโมงครับ วันนี้คนเดียววันนี้ผมทำผักบุ้งไฟแดงครับผมไม่เคยกินเท่าไหร่ไม่เคยกินเท่าไหร่ครับผมพยายามครับ สวัสดีครับ ผมเปิดบัคเซอร์ครับ อันนี้รัดผักชีครับ อันนี้ผักชีลาวอันนี้สาลาแหน่ อันนี้ผักบุ้งครับ วันนี้ใช้ผักบุ้งผักบุ้งแล้วก็ทำผักบุ้งไฟแดงครับ สวยไหมครับสวยสดผักบุ้งสดครับ ผมล้างก่อนครับ ล้างเสร็จแล้วครับเยอะมากๆครับ อันนี้พริกครับ กระเทียมครับ ที่นี่ดีกว่าครับ อันนี้สบายมากๆครับวัตถุดิบไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมทำตามสะไภ้เกาหลีครับ ผมหลอมหุงข้าวครับ เข้ามาจากบ้านเกิดผมครับที่ต่างจังหวัดผมมีบ้านครับคือพี่เคยผมทำงานทำนาเขาปลูกข้าวแล้วก็ให้ส่งครับ ผมเริ่ม ผักบุ้งไฟแดงครับอันนี้น้ำมันมะกอกครับ แล้วก็ใส่กระเทียมพริก พริกป่นครับ แล้วก็ใส่ผักบุ้งครับ ผมคิดว่าพริกเยอะครับ อันนี้ใส่ ซอสหอยนางรม <coughs> ครับ ใส่น้ำตาลครับ อันนี้พอครับ ถ้าหวานก็ไม่ไม่ ผักบุ้งไฟแดงเสร็จแล้วครับ อันนี้ของภรรยากับ ลูกสาวครับ ถ้ากลับบ้าน พวกเขากินครับ น่ากินมากๆครับ อันนี้ของผมครับ ผมกินทั้งหมด น่ากินมากๆครับอันนี้ผมทำเครันมารีครับไข่ม้วนไข่ม้วน อันนี้ประเทศไทย ทำแบบนี้ผมไม่รู้ครับแต่ ที่เกาหลีก็เครันมารีก็นิยมมากๆครับ
แตกต่างกัน
อันนี้พาปริก้าครับ ใส่ที่นี่ครับ แล้วก็ต้นหอมครับ เกลือนิดหน่อยครับ แกรมมารีครับ ใส่น้ำมันมะกอกครับ ไม่ใส่ทั้งหมดครับครั้งนี้ อันนี้ไม่สวยมากๆครับ ผมหั่นครับ ไม่สวยเท่าไหร่ หุงข้าวเสร็จแล้วครับ อืมสวยครับน่ากินครับวันนี้ ผักบุ้งไฟแดงครับ ไข่ม้วนครับแครมารีแล้วก็กิมจิผักบุ้งไฟแดงชิมครับ อร่อยแต่เผ็ดนิดหน่อยเค็มนิดหน่อยครับ แต่อร่อยครับอร่อย อะไรเนี่ยผักชี อืม อร่อยมาก 맛있어요 ว่า ผักบุ้งไฟแดงผมใส่พริกเยอะเกินไปครับ เผ็ด อืม อร่อยมากๆมากินไหมครับ สาระแหน่หอมมากๆครับ สาระแหน่ อืม อร่อยมากๆครับกินคนเดียวก็ก็ได้วันนี้ อร่อยแต่ไม่นิ่มเท่าไหร่ครับ เปรี้ยวก็อะไรครับภาษาไทยจง질기다ทำไม อย่างไรก็ตามอร่อยมากๆครับ ผมกินเร็วๆไม่ได้ครับกินช้าๆปกติปกติคนเกาหลีกินเร็วมากๆครับ ผมไม่สบาย ถ้ากินด้วยกันผมทำตามไม่ได้ครับ ไม่สบายใจครับ ประเทศไทยดีกว่าคนไทยกิมจิครับ กิมจิ แม่ของภรรยาทำครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับเหมือนกันครับกิมจิต้นหอมแม่ของภรรยาทำให้ส่งครับ อืม อันนี้ไม่สวยแต่อร่อยมากๆครับ ผมสาระแหน่ ผักชี อืม หอมมากๆสาระแหน่ไม่พอครับ คุณโซปลูกคลันสาระแหน่อร่อยมากๆ อืม อร่อย วันนี้กินครั้งแรกครับวันนี้แต่ชอบมากๆหอมมากๆครับ ผมอิ่มแล้วครับ กินทั้งหมดไม่ได้ครับ อร่อยแต่กินทั้งหมดไม่ได้ 즐겨요นิดหน่อย즐기다ผมพจนานุกรมผมครับ 조금 즐겨요 오늘แต่ครั้งหน้าผม ประสบความสำเร็จครับ โอ้อิ่มแล้ว วันนี้ขอบคุณมากครับ เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับเจอกันครั้งหน้าครับ